สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ สิบสี่ กลิ่นที่ไม่ใช่ของผม แต่คุณกลับไม่ลบมันออก เซิงเซาโหยไม่ได้ออกไปเที่ยวนานแล้ว คืนนี้เขาปล่อยตัวให้ไหลไปกับแอลกอฮอล์และเสียงหัวเราะ คิดว่าจะได้ผ่อนคลายเสียที แต่ทันทีที่เปิดประตูบ้านเข้าไป เห็นใบหน้าเศร้าสร้อยของฮวายง รอยยิ้มทั้งหมดก็หายวับไป อารมณ์ดีเมื่อครู่พลันเปลี่ยนเป็นหงุดหงิด สีหน้าหม่นลงอย่างเห็นได้ชัด โชเฟอร์ที่รู้ทัน รีบหาข้ออ้างหลบออก ปล่อยให้โอเมก้าเพียงคนเดียว ต้องรับมือกับอัลฟาขุ่นเคืองฮาวาหยงไม่พูด ไม่ซัก ไม่บ่น เขาเดินเข้าครัวอย่างเงียบงัน หยิบซุปแก้เมาออกมาให้กลิ่นยาจีนอ่อนๆ ลอยออกมาจากถ้วย เป็นสูตรของบ้านตระกูลเซินที่ควรจะหวานเหาะชะเอม แต่เซิงเซาโหยวรู้สึกว่ามันจะขมเสียเหลือเกิน เขาวางถ้วยซุปลงก่อนเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนใจเย็น เย็นนี้ไปไหนมาหรอ งานเลี้ยงสนุกไหมฮวาหยงยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม โคมไฟส่องครึ่งหน้า อีกครึ่งหลบอยู่ใต้เงามืด ดวงตาอ่านไม่ออก แต่ริมฝีปากกลับเรียบสนิทแข็งกร้าว ร้านอาหารเกาหลีแห่งหนึ่ง เขาตอบเสียงเรียบ ก็เฉยๆไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ น้ำเสียงนั้นยังคงอ่อนโยนทุ้มต่ำ แต่ในความนิ่งนั้นกลับอึดและอัดแน่นไปด้วยแรงกดดันที่สัมผัสได้ เซิงเซาโหยวไม่คุ้นชินกับโอเมก้าที่กล้าตั้งคำถาม สัญชาตญาณของอัลฟาเอสคาร์ดทำให้เขาเผลอปล่อยกลิ่นฟีโรโมนแรงกดดันสูงออกเล็กน้อย แต่ฮาวาหยงไม่ได้สะทกสะท้าน เขากลับก้าวย่างเข้ามาใกล้ แล้วคุณล่ะเซาโหยว เขาถามเสียงเรียบ หายไปไหนทั้งคืน กลับมาพร้อมกลิ่นคนอื่นขนาดเนี้ย ไปไหนมา เซิงเซาโหยวขมวดคิ้วทันที น้ำเสียงเย็นจัด เรื่องที่ไม่ควรถามก็อย่าถามดีกว่า เขาไม่ชอบโอเมก้าที่แค่ได้รับ ได้รับความรักหน่อย ก็เริ่มทำตัวเป็นเจ้าของ ยิ่งพูดจาเหมือนจับผิดแบบเนี้ย เขายิ่งอยากผลักให้ห่าง เพราะถ้า เพราะไม่ใช่เพราะว่าเป็นฮาวายง เขาคงไม่ทนมาถึงตอนนี้ แต่ประโยคถัดมากลับทำให้เขา สีหน้าเขาแข็งลง ยิ่งกว่าเดิมฮาวายงยกยิ้มยะจางๆ แต่ในตาเย็นเฉียบ กลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้าคนนั้นเข้มขนาดนั้น เขาพูดช้าๆ คุณถูกโอเมก้าคนนั้นทำสัญลักษณ์มาหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ การมาร์คคือการประกาศเป็นเจ้าของ และถ้าเกิดกับอัลฟาระดับ เอส มันคือการดูหมิ่นอย่างร้ายแรง ฮาวาหยงรู้ดี แต่ก็เลือกจะพูด เพียงพอฟีโรโมนเข้มข้นมากพอ ต่อให้ศัตรูมีปืนในมือก็เหมือนเด็กถือของเล่น เพราะร่างกายจะอ่อนแรงจนเหนี่ยวไกไม่ได้ และเขากำลังถูกกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำ สีหน้าของเซิ่งเศร้าโหยวเย็นจัดจนแทบเป็นน้ำแข็งฮาวาหยง เสียงเขาเรียบต่ำเต็มไปด้วยแรงกดดัน อย่าลืมว่านายอยู่ในสถานะไหน เรื่องของฉัน นายไม่มีสิทธิ์ยุ่ง ฮาวาหยงชะงักไป ราวกับไม่รู้จักชายตรงหน้าอีกต่อไป เขาจ้องอยู่นาน ก่อนพยักหน้าเบาๆ ดวงตาแดงก่ำอย่างเงียบงัน คุณพูดถูกครับ ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวไปพักก่อน ราตรีสวัสดิ์ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เขาหมุนตัวเดินจะจะเดินกลับห้อง แต่เซิ่งเศร้าโหยวคว้าแขนไว้โดยอัตโนมัติ และในวินาทีนั้นเองเขาก็รู้ฮาวาหยงอาจจะไม่ได้หลับเลยสักนาทีในคืนนี้ แขนขาวที่โผล่พ้นแขนเสื้อของชุดนอนที่เย็นเฉียบเหมือนคนที่นั่งรออยู่เฉยๆมาทั้งคืน เขารอให้เขากลับบ้าน หัวใจของเซิ่งเศร้าโหยวอ่อนลงในพริบตา ความรู้สึกผิดแล่นวูบผ่านกลางอก เขาอ้าปากเตรียมจะปลอบใจโอเมก้าของเขาสักประโยค แต่เจ้าลูกโอเมก้าทั้งดื้อทั้งใจแข็งกลับไม่ให้โอกาสนั้นเลย มือเรียวยาวกลับออกแรงแน่นกว่าที่เขาคิด ใช้นิ้วแยกมือออกจากช้าๆ แบบไม่พูดไม่จา ริมฝีปากเม้มแน่นดวงตานิ่งเฉย ก่อนจะหายลับเข้าไปในห้อง โดยไม่หันกลับมามามาอีกเลย หลายวันถัดมาแม้จะอยู่ใต้หลังคาเดียวกันเซิงเศร้าโหยวกลับไม่เห็น ไม่ได้เจอหน้าเขาอีกเลย อาหารเช้ายังอยู่ขนมยังอบ อาหารเย็นยังอุ่น แต่เจ้าของกลิ่นอ่อนของกล้วยไม้ไม่เคยโผล่มาให้เห็น เหมือนเขาหายไปจากบ้านหลังนี้แล้ว แต่ทิ้งกลิ่นไว้แทน ในวันที่ห้าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป กลับบ้านช่วงหัวค่ำ เห็นไฟในห้องอาหารเปิดเพียงดวงเดียว ความเงียบทำให้หัวใจขุ่นมัวไปหมด เขาผลักประตูเสียงดัง จนบานประตูสั่นสะเทือน กระแทกดังก้องราวกับคำประกาศของคนที่หมดความอดทน จะจะหน้าตึงกันใส่กันไปจนถึงเมื่อไหร่ เขาสะทบ ดวงตาแดงด้วยโทสะ ไม่อยากเจอฉันนักก็ไม่ต้องมาเจอให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เขาเดินวนกลับมาที่โถง สองมือกำแน่น งอนนักงอนหนาคิดว่าได้อะไรขึ้นมาบ้าง เสียงเขาเหมือนฟ้าร้องทั้งข่มขืน ทั้งระเบิดอารมณ์ ใครอยากตามใจก็ไปเลย ฉันไม่เล่นด้วยแล้ว แต่น้ำเสียงนั้นไม่ได้มีความโกรธ มันเจือด้วยความน้อยใจ เจ็บลึกและเสียหน้า เหมือนพูดใส่ใครบางคน และตัวเองในเวลาเดียวกัน ยังไม่ทันจะก้าวพ้นประตู โทรศัพท์ในมือก็ดังลั่น ข้อความของฮาวายง คุณเซิ่ง ขอบคุณมากสำหรับการดูแลในช่วงที่ผ่านมา ผมคิดดูแล้ว ผมไม่ควรรบกวนคุณอีก ตอนนี้ผมมีที่อยู่ใหม่แล้ว อาหารเย็นผมวางไว้ให้คุณบนโต๊ะ คืนนี้ผมจะย้ายออกไปนะครับ ส่วนเงินที่คุณให้ยืมผมจะทยอยคืนให้ตามกำหนด และถ้าไม่มีเรื่องจำเป็น ผมคิดว่าเราควรไม่เจอกันอีกแล้ว ข้อความสุดท้ายเหมือนทุบบางอย่างในอกจนแตกละเอียด ย้ายออก เขาจะไปไหน นอกจากที่นี่เขาคิดจะไปที่ที่ไหนอีก ประตูที่เพิ่งถูกผลักปิดเสียงดัง ถูกเปิดอีกครั้งภายในไม่กี่นาที ใบหน้าของเซิงเซาโหยซีดและเครียดกว่าครั้งไหนๆ ไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ และที่หน้าประตูฮาวาหยงยืนอยู่ตรงนั้น สวมเสื้อคอเต่าสีอ่อนตัวโปรดตัวที่เขาชอบที่สุด ดวงตาคู่นั้นเบิกขึ้นน้อยๆเมื่อเห็นเขา สีหน้าจกตกใจชัดเจนก่อนจะเรียกชื่อเขาในใจ เซิ่งเซาหยงมองใบหน้านั้น ก่อนสายตาจะเลื่อนไปหยุดที่กระเป๋าเดินทาง ใบหน้าที่เครียดอยู่แล้วกลับดูคล้ำลงไปกว่าเดิมอีก จะไปไหน คุณเซินน้ำเสียงหลุดออกมาแผ่วเบาฮว่าหยงดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ข้อมือที่ข้อมือที่โผล่พ้นแขนเสื้อแขนเสื้อกันหนาวดูบอบบางจนเหมือนจะหักได้ นิ้วมือที่จับหูกระเป๋านั่นจนแดงจัด คนเขาเป็นคนเลือกจะไป แต่กลับดูเหมือนเป็นฝ่ายถูกทิ้ง เหมือนสัตว์หลงทางที่ถูกคนใจแข็งผลักไสออกจากที่พักชั่วคราว ผมแค่อยากขอบคุณคุณให้เรียบร้อย ริมฝีปากที่ไม่มีกี่วันก่อน เขายังจูบและถูกจูบเขาอย่างรุนแรง ขยับช้าๆ เอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่คุณดูแลผมครับ ขอบคุณจริงๆ ลาก่อนครับพุทเซิน พูดจบฮาวาหยงก็ลากกระเป๋าเดินตรงไปยังประตูไม่แม้จะหันกลับมามองอีกเซิงเศร้าโหยวยืนพิงขอบประตูมือสอดกระเป๋ากางเกงดูเหมือนเย็นชาไร้แววหลัง แต่ไม่ทันที่อีกฝ่ายจะก้าวพ้นธรณีเขาก็พูดขึ้นเสียงเย็นเฉียบไม่ต่างจากใบหน้า จะมาเมื่อไหร่ก็มาจะไปเมื่อไหร่ก็ไปคิดว่าที่นี่เป็นอะไรศูนย์พักพิงสัตว์หรือไง ฮาวาหยงชะงัก หันกลับมาดวงตาแดงก่ำทันทีเหมือนสัตว์ตัวเล็กที่เพิ่งถูก เพิ่งจะรู้ตัวว่าฝากชีวิตผิดที่ ขอโทษครับ เขาวางกระเป๋าลงเสียงสั่นเพราะจมูกตัน แล้วคุณต้องการให้ผมทำยังไงล่ะครับคำถามนั้น ปักเข้าตรงกลางอกเซิงเศร้าโหยวเขาขมวดคิ้วแน่น ในหัวมีแต่ความว่างเปล่าก่อนจะตระหนักถึงสิ่งที่ใจตัวเองต้องการเขาอยากให้ฮาวาหยงอยู่อยู่กับเขาอยู่ในบ้านอยู่ในชีวิตอยู่ตรงโต๊ะอาหารกับกับข้าวอุ่นๆ อยากให้ฮาวาหยงพูดว่าขับรถดีๆนะครับทุกเช้าโทรมาถามตอนเที่ยงว่าทานข้าวหรือยังเล่าเรื่องไร้สาระมื้อหลังหลังมื้อเย็นว่าซุปเค็มไปหรือเปล่า สิ่งเหล่านั้นเขาเคยมองข้ามแต่ตอนนี้กลับยิ่งมีค่ากว่ากำไรหมื่นล้าน ฮาวาหยงทำให้บ้านเขากลายเป็นบ้านจริงๆเหมือนดอกกล้วยไม้ที่เงียบสงบไม่พูดมากแต่อบอุ่นขึ้นทันทีที่มีอยู่เขาไม่เคยขออะไรเลยนอกจากได้อยู่ข้างๆเขาและเพราะแบบนั้นเซิงเศร้าโหยวถึงไม่อยากเสียเขาไปแต่ตอนนี้เหมือนอีกฝ่ายยืนอยู่ไม่ไม่ไกลนักดวงตานิ่งเฉยเหมือนกระจกไม่สะท้อนความรู้สึกใดกลับมาเขาไม่เคยถูกใครมองด้วยแววตาแบบนั้นมาก่อน ฉันต้องการอะไรนะเหรอ แล้วถ้าฉันต้องการอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณจะตามใจ ทุกอย่างเลยใช่ไหม คำถามนั้นแข็งกระด้างราวกับคำสั่งมากกว่ามากกว่าคำถาม ฮาวายงชะงักเล็กน้อย ก่อนหลุบตาลงเสียงเบาเล่าลมหายใจ ไม่ครับ ถ้าแค่จะเจอหน้าเพื่อพูดคำนี้ก็ไม่ต้องหรอกครับ เซิงเศร้าโหยวกัดฟันแน่นเสียงของเขาเย็นเยียบ ขณะยืนกอดอกพิงประตูจะไปแล้วเหรอ แค่บอกลากันดีๆไม่ได้หรือไงเขาหัวเราะเยาะ รอยยิ้มตลกร้ายปรากฏบนใบหน้าหรือว่าเบื่อแล้ว ไม่อยากเล่นเกมรักแบบเด็กๆมัธยมกับฉันต่อแล้วใช่ไหมแค่จูบแต่ไม่เคยนอนด้วยกันเนี่ยนะ หรือว่าเจออัลฟาคนใหม่แล้ว คนที่ยอมทำเครื่องหมายถาวรให้นายได้ ประโยคนั้นเหมือนคมมีดแทงกลางใจฮาวาหยงเงยหน้าขึ้นทันควัน ดวงตาสั่นละเล็ก ไม่มีครับ เขาพูดเสียงแผ่ว ริมฝีปากแดงจากการร้องไห้ยังสั่นไม่หยุด น้ำตาเอ่อคลอเต็มสองตาในพริบตา แค่คำเดียวจากเขาทำให้เกาะบางทั้งหมดพังทลายลง เซิงเศร้าโหยวชะงัก หยุดพิงประตูโดยไม่รู้ตัว เอ๊ะ เขาเรียกเสียงเบา ตกใจที่เห็นน้ำตาอีกครั้ง เขาไม่รู้ตัวเลยว่าน้ำตาของโอเมก้าคนนี้ทำให้เขาใจ ทำให้ใจของเขาเจ็บชาได้มากกว่าที่ใครเคยทำ เราไปต่อไม่ได้แล้วครับฮาวายหยงพูดเสียงสั่น ราวกับกำลังยกมีดมากรีดหัวใจตัวเองต่อหน้าเขา เพราะผมอะชอบคุณมากเกินไปแล้ว คำว่าชอบทำให้โลกของเซิงเศร้าโหยวหยุดหมุนไปชั่วขณะ เขาจ้องหน้าฮาวายงอย่างอึ้งงันไม่รู้ว่าจะตอบอะไรกลับ เพราะชอบ ก็เลยต้องเลิก เจอ อะไรจะเป็นเหตุผลที่ห่วยแตกไปกว่านี้ แต่สีหน้าของฮาวายงไม่ได้โกหก มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจริงๆ เจ็บจนเหมือนน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ได้ออกมาจากแค่ดวงตา แต่ไหลออกมาจากหัวใจ เขาเงียบ แต่เจ็บ ทุกหยาดน้ำตาที่หยดลงพื้น เจ็บจนมากกว่าคำร่ำไห้โหยหวนของแฟนเก่าทุกคนที่เขาเคยบอกลา ผมไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้วฮาวายงพูดเสียงสะอื้น ทุกครั้งที่คิดว่าคุณไปกอดโอเมก้าคนอื่น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนขี้อิจฉาที่น่าเกลียดขึ้นมาทุกที น้ำตาไหลลงข้างแก้ม ตกใส่มุมปากที่ควรจะยิ้มหวานทุกครั้งเวลาเขา เวลาเขามองอีกฝ่าย ผมมันน่าสมเพชเกินไป เพราะงั้นคุณเซิ่งเราพอกันเถอะครับ เขาเช็ดน้ำตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกเสียงเบาอย่างชัดแต่ชัดเจน ต่อไปเนี้ยก็ขอให้คุณมีความสุขครับ ความสุข เซิงเศร้าโหยวกัดฟันแน่น ขณะที่ดอกกล้วยไม้ตรงหน้ากำลังจะหมุนตัวเดินจากไปเขาคว้าข้อมือของอีกฝ่ายไว้ทันทีแน่นจนอีกฝ่ายสะดุ้ง ยังพูดไม่จบจะไปไหน ผมพูดหมดแล้วฮาวายงพยายามดึงมือกลับแต่เขาไม่ยอมปล่อย แต่ฉันไม่ได้อนุญาตให้ไปฮาวายงชะงักเหมือนเพิ่งได้ยินอะไรที่ไม่น่าเชื่อ เขามองเซิงเศร้าโหยวด้วยสายตาตกตะลึง ไม่รู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อดีอัลฟาหนุ่มถอนหายใจ ใช้น้ำเสียงที่ไม่เคยอ่อนโยนขนาดนี้กับใคร ข้างนอกมันหนาวนะ ข้างในเข้ามาข้างในเถอะ แล้วเราค่อยคุยค่อยๆคุยกันดีๆอีกได้ไหม แต่คนตรงหน้ากลับส่ายหัวช้าๆ น้ำเสียงหนักแน่นเกินกว่าที่เขาจะได้ยินจากโอเมก้าคนนี้ คุณอยากคุยอะไรก็คุยตรงนี้เลย เสียงเซิงเซาโหยวที่ตั้งใจจะใช้เล่ห์กลเบี่ยงประเด็นกลับโดนดอกไม้ตัวน้อยค้านกลับมาแบบนิ่งๆ อย่างไม่มีช่องให้ให้ดิ้น จนถึงกับพูดไม่ออกเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่เขาก็ยังอดกลั้น โทนเสียงอ่อนลงอย่างพยายามปลอบ เรื่องแบบนี้พูดแค่คำสองคำไม่เคลียร์หรอก อย่าทำแบบนี้เลยนะ กลับบ้านกับฉันเถอะเด็กดีฟังกันหน่อย สุดท้ายดอกกล้วยไม้ที่พยายามหนีออกจากบ้านก็ถูกเขาตามเก็บกลับมาได้อีกครั้ง ประตูปิดลงเซิงเซาโหยวถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างเงียบๆแล้วก็แบกหินก้อนใหญ่ตกลงจากอก ด้านในบ้านฮาวาหยงนั่งอยู่ตรงเก้าอี้สูงริมเคาน์เตอร์ครัวก้มหน้าจนคางซุกอยู่ในขอดเสื้อไม่พูดไม่จาเซิงเซาโหยวเข้าไปใกล้แต่เขายังไม่เงยหน้า ใบหน้าขาวจัดกับปลายจมูกที่แดงและเรื่องจากการร้องไห้ดูน่าสงสารอย่างที่สุด คนอย่างเซิงเซาโหยวที่ปกติเหยียบใครก็ไม่เคยก้มหัวตอนนี้กลับเดินไปหยิบแก้วเทน้ำอุ่นให้เองกับมือฮาวาหยงรับแก้วอย่างเงียบๆเอ่ยขอบคุณเบาๆขอบคุณครับเซิงเซาโหยว แต่สายตาที่ยังไม่ยอมมองเขาเลยสักนิดเซิงเซาโหยวรู้สึกคิดถึงรอยยิ้มหวานๆของคนตัวเล็ก ที่เวลาขอบคุณเขาจะช้อนตามช้อนตามองแล้วพูดเสียงอ่อนว่าขอบคุณครับเซิงเซาโหยว แค่ไม่กี่วันเองแต่ทำไมเหมือนผ่านไปหลายเดือนแล้วเขารู้ว่าดอกไม้ของเขา คงรู้สึกเขินเหมือนกันถึงกลับไปร้องไห้เพราะเรื่องที่เขาไปกอดกับโอเมก้าคนอื่นมามันก็คงดูงี่เง่าเกินไปในสายตาเจ้าตัว ตอนนี้เลยฝืนเก็บน้ำตากลบด้วยความเงียบแทน ไอน้ำจากแก้วค่อยๆละลายน้ำแข็งในดวงตาคู่นั้นสายตาของฮามายงกลับมานุ่มนวลขึ้นอีกครั้งนั่นทำให้เซิงเซาโหยวใจอ่อน จนในหัวแวบความคิดขึ้นมาต่อไปถ้ากอดกับคนอื่นมาอีกก็ควรอาบน้ำก่อนกลับบ้านหน่อยจะได้ไม่ทำให้เจ้าดอกไม้ร้องไห้อีก ความจริงเขาเองก็รู้ดีคำพูดที่ว่าไม่มี มีอะไรกลับ ไปค่อยคุยกันของเขาน่ะแทบจะไม่มีสาระเลยเพราะต่อให้กลับไปนั่งคุยกันตรงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดกันอยู่ดี เขาให้ฮาวายงไม่ได้แม้แต่ กระทั่งคำสัญญา ให้ไม่ได้ แม้กระทั่งการทำเครื่องหมาย และยิ่งไม่มีทางพูดได้เต็มปากว่าฉันจะไม่กอดกับคนอื่นอีก เพราะเขาไม่ใช่ประเภทที่ยอมผูกมัดตัวเองกับโอเมก้าคนไหนทั้งนั้น เซิงเซาโหยวคือเพย์บอยตัวพ่อ เขาชินกับชีวิตที่ฟุ่มเฟือย ชินกับเซ็กที่ไม่ต้องมีความรู้สึกแค่หลับตา เขาก็กอดใครก็ได้ที่เขาไม่รู้สึกอะไรด้วยเลยสักนิด แต่ว่า พอถึงคราวจำเป็นเขากลับอ่อนโยนได้เกินกว่าที่ควรจะเป็น กลายเป็นผู้ชายที่แสนดีอย่างไม่อย่างคาดไม่ถึง และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเองก็เหมือนจะตัดใจปล่อยเจ้าดอกไม้ไปไม่ได้เหมือนกัน แบบนี้น่ะฮวาหยงจะให้เขาเลิกรักได้ยังไง